ครับผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับรถตู้ commuter นะครับ อ่าลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็แก้มาหลายร้านแล้วนะครับ ก็ไม่เย็นสักทีนะครับ เป็นรถรับส่งนักเรียนนะครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งช่างเพชรบอกว่า วันนี้ต้องการที่จะมานำรถเข้ามาทำแอร์ไมโครบัสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า อ่าเราจะได้ทำแอร์ไมโครบัสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่างานต่างๆ ที่ลูกค้าทำมาทำไมถึงไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาเช็คแล้วก็ตรวจสอบกันนะครับ คันนี้มาจาก อ่าอำนาจเจริญนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าสภาพข้างในจะเป็นยังไง ครับผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับรถตู้ commuter นะครับ อ่าลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็แก้มาหลายร้านแล้วนะครับ ก็ไม่เย็นสักทีนะครับ เป็นรถรับส่งนักเรียนนะครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งช่างเพชรบอกว่า วันนี้ต้องการที่จะมานำรถเข้ามาทำแอร์ไมโครบัสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า อ่าเราจะได้ทำแอร์ไมโครบัสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่างานต่างๆ ที่ลูกค้าทำมาทำไมถึงไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาเช็คแล้วก็ตรวจสอบกันนะครับ คันนี้มาจาก อ่าอำนาจเจริญนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าสภาพข้างในจะเป็นยังไง อ่ารถตู้ commuter นะครับ วันนี้ลูกค้าก็เดินทางมาจากอำนาจเจริญนะครับ สภาพด้านในค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้ดูแลความสะอาดมากนะครับ ซาวนะครับ นี่ เห็นรอยเย็บไหมครับ อันนี้ก่อนทำนะครับ อ่าหน้าตู้เป็นตู้เดิม แต่ช่างเพชรส่องตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่าเป็นแอร์ไมโครบัสแล้ว แต่เป็นหน้าเดิมนะครับ ระบบไฟยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือให้ดูงานคร่าวๆนะครับ ก่อน ที่ช่างเพชรจะลงมือทำนะครับ นี่ คือซาวครอบตู้แอร์นะครับ ปกติถ้าเป็นไมโครบัสช่างเพชรจะบอกหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าต้องมาอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อดูดอากาศถ่ายเทอากาศจะได้ถ่ายเทได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะได้ติดแอร์ไมโครบัสหรือเป็นจะได้แก้งานนะครับ อ่าตู้แอร์หน้านะครับ ช่างเพชรลอง test แล้วครับ ลมภายนอกภายในนะครับ ไม่ทำงานนะครับ นี่ลูกค้าจะปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ ทิศทางลมภายนอกภายในมีปัญหานะครับ อันนี้จะดูดอากาศด้านนอกเข้ามาทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็น แล้วก็กลิ่นเข้ารถนะครับ ส่วนสภาพด้านนอกนะครับ ช่างเพชรยังไม่รู้อะไรมากมายนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นตอนอ่าช่วงบ่ายโมงนะครับ เพราะว่าลูกค้าจองคิวแรกแต่ว่าลูกค้ามาประมาณเกือบ อ่าสิบโมงเช้านะครับ ก็ได้เป็นคิวสองนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเพชรจะพาติดเครื่องยนต์ดูแรงดันกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ประวัติว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเช็คแรงดันคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ ว่ามีแรงดันหรือเปล่า แต่ตัวหลังดูแล้วนะครับ เป็นอ่าไมโครบัสแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องดูก่อนนะครับ ช่างเพชรก็ไม่รู้ว่าไมโครบัสที่เขาติดมา มันสมบูรณ์มากน้อยเท่าไหร่นะครับ เปิดแอร์เย็นสุดนะครับ แรงดันคอมถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ สารทำความเย็นนะครับ มีน้อยนะครับ สารทำเย็นขาดนะครับ น่าจะได้ไล่เช็ครั่วให้ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะได้แก้งานต่างๆให้นะครับ ดูสภาพแล้วน่าจะ ช่างไม่ค่อยชำนาญชำนาญเท่าไหร่นะครับทำให้ ด้านหน้าพอใช้ได้นะครับ ด้านหลังลมไม่ออกแล้วก็ไม่มีสวิตช์มีแค่เบอร์เดียวนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ อ๋อไม่มีลมเลยนะครับ นี่ครับ ลมนิดเดียวนะครับ ปกติแอร์ไมโครบัสลมจะพุ่งมากนะครับ อันนี้ลมไม่ออกนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อ อ่าแอร์ไมโครบัสที่ลูกค้าติดมาก่อนนะครับว่าข้างในเขาติดมารูปแบบไหนนะครับ แล้วช่างเพชรจะหาวิธีแก้ไขให้นะครับผม ก็เราต้องดูงานก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาแก้ไขอะไรนะครับ ต้องดูงานเบื้องต้นก่อนโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอรื้อองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แอร์ไมโครบัสหลังตู้แอร์หน้านะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้ด้วยนะครับ ดูจากสภาพนะครับ น่าจะต้องเซตระบบใหม่ให้ทั้งระบบครับผม มีหลายอย่างที่ช่างเพชรจะต้องแก้ไขให้นะครับ มาดูนะครับ การยึดนะครับที่เขายึดมานะครับ ก็จะยึดใส่ขาเดิมแบบนี้นะครับ ก็ มันจะทำให้ตู้แอร์เรานะครับ เห็นปากตู้ไหม มันจะไม่สนิทนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาขาพวกนี้ออกนะครับ ต้องทำขาใหม่ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ได้นะครับ แข็งแรงดีนะครับ ขานี้ไม่มีปัญหา แต่พวกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะสายไฟก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีดีลงรีเลย์คุมอะไรเลยนะครับ นี่ครับ แต่สายแอร์ท่อแอร์แป๊บปึ๊บถ้าไม่รั่วไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าน้ำมันคอม นี่ครับ สีดำๆแบบนี้อาจจะต้อง flushing น้ำยาใหม่หรือล้างระบบใหม่นะครับ ให้ลูกค้านะครับ อาจจะต้องรื้อคอมมาเปลี่ยนน้ำมันคอมให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนไส้กรองแผงด้วยนะครับ ไม่งั้นน่าจะไม่เย็น อ่าตู้แอร์ที่ลูกค้าเปลี่ยนมา อ๋อเห็นอะไร เห็นไหมครับ คอบิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคอก่อนนะครับ อืม ทำไมคอมันบิดอย่างนี้ ใช่ จะใช้ได้นะ นะครับคอมันบี้นะครับ น่าจะ ขันแล้วคอมันบิดตามเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเพชรพิจารณาแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมแต่ว่า แอนแมนเยอะเลยนะครับนี่ อันนี้เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ครับสภาพที่เรารื้อออกมานะครับ ก็โดยรวมนะครับ มอเตอร์ใส่มาเป็นรอบจัดแล้วนะครับ แต่ speed พัดลม สวิตช์มีสาม speed นะครับ แต่ว่า ช่างใส่มาสี่ speed ทีนี้เวลาทำมันจะไม่ balance กันนะครับ speed พัดลมต้องเปลี่ยนเป็นสาม speed นะครับเพราะว่าลูกค้าใช้สวิตช์เป็นสาม สามเบอร์หนึ่งสองสามแต่ speed มีหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะครับ ถ้ามีขดลวดสองคือสาม speed แต่ถ้ามีขดลวดสามคือสี่ speed นะครับ แบบนี้ ได้เปลี่ยน speed ให้ด้วย แต่มาลุ้นนะครับคอตู้ทำไมมันบิดอย่างเงี้ย ครับเห็นไหม แต่ถ้ามันรีดจนไม่สามารถรีดน้ำยาได้ เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมดูกันนะครับ ตู้แอร์ไมโครบัสนะครับช่างเพชรแจ้งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ว่า คอตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือแจ้งไปแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่า ให้ช่างเพชรลองใช้อันเดิมดูก่อนนะครับ เพราะว่างบน่าจะบานนะครับคันนี้ เพราะซาวซาวครอบตู้แอร์ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะดูจากสภาพแล้วนะครับนี่ มัน ให้ภาพบรรยายเลยนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือมันมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับซาว ซาวได้เปลี่ยน ตอนแรกลูกค้าตั้งใจจะมาติดแอร์ไมโครบัสกับช่างเพชรนะครับ ก็ เป็นไมโครบัสมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าหน้าตู้ เป็นหน้าเดิมนะครับ ขาด้านบนยึดไม่ได้ตำแหน่งนะครับ speed พัดลม ก็ไม่ balance นะครับ ช่างเพชรก็จะแก้ไข อ่า ตามอาการให้ก่อนนะครับก็อาการที่เราเจอวันนี้มีไฟสายไฟไหม้ก็เกิดจากสายไฟเดินไม่ได้นะครับคือสายไฟมัน สายเล็กแล้วก็เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวช่างเพชรเดินเสร็จนะครับไม่อยากพูดอะไรมากแล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้นะครับเพราะว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ดูแล้ว สีเหลืองนะครับเหลืองแบบ อ่าเข้มเลยนะครับเพราะว่า คอมเดนโซนะครับเพราะพวกนี้ Toyota commuter จะเป็นอ่า คอมเดนโซนะครับคอมเดนโซน้ำมันจะสีใสขาวนะครับไม่ใช่สีเหลืองนะครับรู้สึกว่าจะผ่านมาหลายสำนักนะครับไม่รู้ว่า เจอน้ำมันมากี่ยี่ห้อกี่เบอร์กี่ค่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะอันนี้สำคัญกว่าที่เราจะมาเปลี่ยนคอยตัวนี้นะครับก็ช่างเพชรจะไล่ลำดับตามความสำคัญนะครับอันไหน จะประหยัดได้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย ก็คุยกับลูกค้าแล้วนะครับว่าอ่าลองดูนะครับ ถ้ามันเย็นก็เย็นนะครับ ถ้าไม่เย็นค่อยว่ากันทีหลังครับ แต่ส่วนไหนที่มันจำเป็นจริงๆ ต้องทำก็ต้องทำนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอล้างทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ อ่า flushing ระบบแอร์หรือการล้างระบบแอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาล้างระบบอีกทีหนึ่งครับผม ขั้นตอนนี้เป็นการไล่ระบบแอร์นะครับ การ flushing ระบบนะครับ ก็ใช้เครื่อง ล้างระบบอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า น้ำมันที่ช่างเพชรบอกว่า มันเหนียวนะครับ ในระบบในคอยไอตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ รันเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้ ก็คือช่างเพชรอัดลมไว้ก่อน แล้วก็ใส่น้ำยาปริมาณที่ต้องการนะครับ ก็ ปิดวาล์วตัวบนไว้ ทีนี้ ก็ปล่อยน้ำยาทีนี้วาล์วจะเปิดนะครับ เพื่อปล่อยน้ำยาไหลลงสู่ถังด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้น้ำยาเริ่ม อ่า ยุบตัวลงไปนะครับ น้ำยาไปไหนก็จะมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ ยุบไปแล้ว ส่วนเราเรามาดูว่าน้ำมันใน evaporator นะครับ จะดำจริงเหมือนที่ช่างเพชรบอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมีกรองนะมาดูฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้กำลังไล่ อัดน้ำมันอัดน้ำยาเข้าไปในคอยนะครับ ตัวนู้นนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ ดำปื้ดเลยนะครับ นี่ เป็นไงครับ นะครับ การทำงานของน้ำยานะครับ จะไล่ไปเรื่อยจนน้ำน้ำยาหมดนะครับ รอบแรกเห็นไหมครับ น้ำมันคอมที่ออกมาเห็นไหมครับ สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ รอบสองนะครับ ทีนี้ รอให้น้ำยามันไหลสู่ท่อก่อนนะครับ อันนี้คือการล้างระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งช่างเพชรก็เพิ่งใช้เป็นครั้งครั้งแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวไล่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ การทำงานก็จะแบบนี้นะครับ ก็จะวิ่งมาแบบนี้นะครับ นี่ครับคือน้ำมันคอมที่วิ่งออกมาจากคอยล์เย็นนะครับ ก็เหนียวอย่างมากนะครับขนาดผสมน้ำยานะครับ ก็ปล่อยไว้สักพักนะครับ จนกว่า มันจะไล่น้ำยาหมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไล่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้รอนะครับ นี่ครับ รอบสองนะครับ นี่ อย่างเหลืองเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอทำคลิปสั้นก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่าช่างเพชรจะไล่เป็นครั้งที่สองนะครับ นี่ครับ ก็คือปล่อยลมออกก่อนนะครับ เพื่อไล่น้ำยาลงสู่ระบบนะครับ ค่อนข้างที่จะเนี่ยครับ สภาพน้ำมันคอมนะครับ นี่ครับ น้ำยากำลังไหลสู่ระบบนะครับ โอเค มาดูว่าครั้งนี้จะ ดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม มันคอมยังเหนียวอยู่เลยนะครับ อันนี้คือทำ flushing ระบบให้ลูกค้าใหม่ทั้งระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แผงคอนเดนเซอร์ตู้แอร์หน้านะครับ ตู้แอร์หลังคอมเพรสเซอร์อย่างนี้ไล่ให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตบท้ายด้วย เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ รถตู้ commuter นะครับ หลังจากล้างระบบทำความสะอาด ทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ใบพงใบพัดมอเตอร์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ที่ดักน้ำแต่ก่อนไม่มีนะครับ อันนี้ช่างเพชรใส่ให้นะครับ เพราะว่า อ่า ลูกค้ามี การน้ำหยด แต่ว่าการน้ำหยดนะครับ ขึ้นอยู่กับการยึดตู้ด้วยยึดยึดตู้ด้วยนะครับ เพราะว่าตู้แอร์ลูกค้าแบบว่า อ่า อ่าอธิบายยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเพชรขึ้นตู้ เดี๋ยวช่างเพชรอธิบายให้ฟังอีกทีนึงครับ เพราะว่าด้านด้านหลังสูงด้านหน้าต่ำนะครับ ก็ทำให้น้ำไหลออกจากหน้าช่องลมได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังมันเชิดขึ้นนะครับ ประมาณนั้น Expansion Valve นะครับ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนให้นะครับ นี่ อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนมอเตอร์ให้ทดสอบแล้วเมื่อกี้ยังพอไหวนะครับ เดี๋ยวทดสอบประกอบก่อนนะครับ ถ้าใช้งานได้คือได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรประกอบ เดี๋ยวเจ้าก็จะมี อ่า speed พัดลมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเพชรลืมให้ดูครับผม อ่าก็จะมี speed พัดลมนะครับ นี่ ที่ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้ลูกค้าอันเดิมมันจะเป็น ขดลวดมีสามขดนะครับ เพราะว่า อ่า ปกติมันใช้สี่ speed ก็คือสวิตช์ต้องมีสี่เบอร์นะครับ แต่ลูกค้าน่าจะต่อ อ่าสองสามสี่เบอร์หนึ่งหายไปนะครับ อ่าความแรงของพัดลมก็จะ หายไปเหมือนกันนะครับ ไม่ balance กันนะครับอ่าช่างเพชรก็จะเปลี่ยนให้ อันนี้เป็นของใหม่นะครับอันนี้ อันนี้ของไมโครบัสโดยโดยตรงนะครับของใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาม speed นะครับ เพื่อความ balance กับสวิตช์ที่มีสาม speed ที่เราจะใส่ให้ลูกค้านะครับ ถามว่าใส่อันเดิมได้ไหม ใส่ได้นะครับ แต่ว่า เราจะเน้น ทำยังไงให้ลูกค้าพึงพอใจและก็งานออกมาดีที่สุดนะครับ อันไหนดีก็คือเก็บไว้ อันไหนไม่ดีก็คือไม่ดีครับ อันนั้นต้องเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวช่างเพชรทำการประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะจะเราจะ ไปแกะ ขาตู้เดิมออกนะครับ แล้วก็จะยึดขาใหม่ แล้วก็จะยก ตู้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมาอถอดตู้หน้าออกนะครับ มาดูมาล้างให้นะครับ ถ้ารั่วก็ว่ากันไป ถ้าไม่รั่วก็ล้างนะครับ ส่วนแผงคอนเดนเซอร์จะทำการเปลี่ยนไส้กรองให้นะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์จะถอดมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้นะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วเจอมาหลายสำนักมาก ๆนะครับ ผมจะให้จบอยู่ที่สำนักนี้นะครับสำนักช่างเพชรเองนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบก่อนนะครับ หรือประกอบคนอ่าตู้แอร์ไมโครบัสขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตู้หน้าอีกทีหนึ่งครับผม รถตู้ commuter นะครับ วันนี้ หกโมงครึ่งนะครับ ช่างเพชรช่างไม่ได้ไปไหนครับ ยังอยู่กับตู้หลังนะครับ ก็ นะครับ บอกเลยว่าสภาพ ค่อนข้างที่จะ ช่างเพชรจะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม แล้วก็ อี พี จบแล้วกันนะครับ เพราะว่า ให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ มันค่อนข้างที่จะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไป วันนี้ดูเท่านี้ นะครับ ถ้าอยากดูต่อ รอพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ อี พี หนึ่งนะครับ มาดูกัน วันนี้ก็ดึกแล้วครับ หกโมงครึ่งนะครับ จะทุ่มหนึ่งแล้ว นี่ งานยังไม่เสร็จนะครับ ใส่สวงสวิกกีจิตรงกีจิตอนให้นะครับ ข้างบน ตรงนี้ก็จะเก็บให้นะครับ ตรงไม่สวยนี่ครับ นี่ สภาพ เดี๋ยวตรงนี้ทำความสะอาดให้ นะครับ ทำความสะอาดให้ก่อนที่จะขึ้นซาว แต่ที่เหลือนะครับ ที่เหลือนะครับ ลูกค้าต้องทำเองนะครับ ช่างเพชรก็พยายามทำให้เย็นนะครับ วันนี้ ได้ตู้หลังนะครับ ล้างให้แล้ว ตู้หลังล้างให้แล้วนะครับ ล้างภายนอกภายใน แล้วก็ใส่ดีลงดีเลนะครับนี่ ใส่ให้ จัดสายฟงสายไฟใหม่นะครับนี่สายเมนนะครับอย่างใหญ่ สวิตช์ ไม่ไหม้แน่นอนนี่ครับสวิตช์ดิจิตอลเราขึ้นเรียบร้อย นะครับส่วนหลังคงหลังคาลูกค้าจะไปหุ้มเองนะครับ ส่วนแป๊บที่ลูกค้าเดินมาฝั่งนั้น ดูแล้ว ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้แต่ไม่สวยนะครับก็ ไม่จำเป็นต้องแก้นะครับเพราะว่าแค่ไม่สวยแต่ใช้งานได้นะครับ อี พี หนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า ติดตั้งแอร์ ไม่ใช่ติดตั้งแอร์สิลูกค้าบอกว่าให้มาติดตั้งแอร์ไมโครบัสนะครับแต่ช่างเพชรถอดมาดู อ่าสรุปว่าเป็นแอร์ไมโครบัสอยู่แล้วนะครับปากสวมนะครับแต่ก่อนนี่ลืมพูดถึง นี่ครับ แอร์เห็นไหมปากสวมเดิมนะครับแต่ก่อนเป็นพลาสติกเป็นหน้าตู้เดิมนะครับเป็นหน้าตู้ของรถตู้ commuter นะครับเป็นพลาสติกนะครับสมัยสิบปีที่แล้วนะครับแต่ก่อนช่างเพชรก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่สมัยนี้ เนี่ยครับมีอะไรให้เนี่ยตรงนี้ปิดให้เพราะว่ารีดลมนะครับให้ไปข้างหลังนะครับให้ไปข้างหลัง นะครับตอนนี้ลมแรงแรงมากจริงๆ เพราะว่า ลูกค้าไปเปลี่ยนมอเตอร์มาเป็นรอบ ห้าพัน รอบของจอนชวนนะครับก็ใช้ได้แต่ว่า มีเสียงคางนิดหน่อยนะครับ เสียงคางแบบ นะครับนะแบบนั้นแหละครับโอเคนะครับ เสียงดังก้องแก้งแก้งเคาะเคาะแก๊กแก๊กอากาศกึกกึกประมาณนั้นนะครับมีเสียงคางเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามอเตอร์รอบจัดเกินไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ใส่ให้ลูกค้าถ้า ลูกค้าใช้ไป สี่ห้า เดือนปีหนึ่งไม่พอใจกลับมาให้ช่างเพชรลดรอบ speed ลงให้ได้นะครับก็จะโอเคส่วนน้ำหยดนะครับช่างเพชรใส่ที่ดักน้ำให้เรียบร้อยแต่ก่อนไม่มี น้ำไม่หยดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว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 ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวไปดูคลิปสุดท้ายครับวันนี้จบแค่นี้พอนะครับ อี พี หนึ่งนะครับเดี๋ยว อี พี สองตามมาพรุ่งนี้ ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับโอเคประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ